สวัสดีครับผมเพื่อนๆก็อยู่ในเกม SF เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมก็ได้ถามผมเข้ามานะครับผมว่าปัจจุบันนี้ SF ได้มีอะไรให้แจกไหมครับผมก็มีนะครับผมเพื่อนๆคือได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับผมเพื่อนๆก็ กิจกรรมของเดือนสิงหานะครับผมก็จะเป็นระเบิดนะครับผมรอบนี้นะอันนี้คือภารกิจประจำวันนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะเล่น single mode นะครับผม หนึ่งรอบนะครับผมก็จะได้ปืนเนี่ยครับผมปืนไก่กระบอกนี้มา 1 วันนะให้แบบเล่นชิวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมก็มากดรับนะครับผมเนี่ย ผมก็ล็อกอินมา จนครบแล้วนะครับผม 21 วันนะครับผมเนี่ยก็จะได้ระเบิดแฟตอันนี้นะครับผม Love and Kill นะครับผมได้แบบถาวรเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องเติมนะครับผมเพียงแค่เราเข้าเกมมาแล้วก็ รับมาจนถึงวันที่ 21 นะครับผมก็จะได้ระเบิดตัวนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กลับมาเล่นใหม่นะครับผมที่ยังไม่รู้นะครับผมเนี่ยก็จะได้นะครับผมระเบิด ถาวรเลยนะเพื่อนๆสวยๆเลยนะไม่ต้องเติมนะครับผม นี่นะครับผมถ้าเป็น 22 วัน 23 นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็ 24 25 นะครับผม 26 นะครับผมก็จะได้ตัวนี้นะครับผมส่วน 27 จะได้ FN นะครับผม 7 วันแล้วก็ 28 นะครับผมก็จะได้เงิน 10,000 บาทนะครับผม SP นะครับผมแบบไม่ต้องเติมนะเพื่อนๆเนี่ย แต่ละวันก็จะได้อย่างนี้นะครับผม แต่ว่าต้องเข้ามาล็อกอินนะกดรับนะครับผมไม่ใช่ว่าเข้าเกมมาไม่กดตรงนี้ก็คือไม่ได้นะครับผมเพื่อนคลิปนี้คือผมเอาตัวรองมานะครับผมมาทำให้ดูนะครับผม ก็คือผมจะเล่น AK แดงนะครับผมก็ยศน้อยๆนะครับผม4ดาวน้ำตาลนะครับผมเพราะว่าผมชอบแรงหนึ่งนะครับผมส่วนมากคิวเดสกับยศคือปัจจุบันนี้มันไม่สำคัญนะครับผมเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ